สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ใช้กับพวก กล้องที่เป็นของ SriHome พวกนี้ นะครับผมก่อนอื่นให้เราโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SriHome มาก่อนนะครับผมพิมพ์ใน App Store หรือว่า ใน Play Store ได้เลยนะครับผม SRI SriHome HOM เจอแล้วครับกด SriHome นะครับเลือกเลยตัวนี้นะครับผมนี่ ตัวแรกเลยนะครับ กดโหลดขึ้นมาแล้วก็กด Open นะครับหลังจากโหลดเสร็จก็จะเจอกับหน้าตานี้นะครับผมการลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถลงได้ 2 วิธีนะ1เลยคือลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับเราจะใช้อีเมล นะครับผมแต่ถ้าเราขี้เกียจใช้อีเมลเราก็สามารถ ล็อกอินผ่าน Facebook ได้นะครับผมหรือว่า ID Apple ก็ได้นะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินผ่าน Facebook แล้วกันเนาะ กดเข้ามาเลยนะครับผมกด continue นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อในชื่อนี้นะครับ มันจะเข้าระบบทันทีนะครับผมตรงนี้ให้เรากด allow ทุกครั้งนะครับให้เรากด allow ทั้งหมดนะครับ allow กด allow นะครับ ก็จะเข้าระบบได้แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ผมแอดกล้องไว้แล้วตัวหนึ่งนะ ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเข้าระบบก็สามารถเข้าได้ 2 วิธีนะครับจากอีเมลหรือ ลงทะเบียนผ่าน Facebook ก็ได้นะครับผมถ้าง่ายๆหน่อยก็ Facebook ครับง่ายดี ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถ ติดตั้งกล้องได้เลยนะครับโอเค